สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยมีข่าวที่น่าสนใจออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการแชร์ภาพปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นในเขตภูมิภาคคาคีฟ หลังจากที่ทางยูเครนนะครับสามารถทวงคืนพื้นที่หลายๆส่วนในคาคีฟกลับมาได้ หลังจากนั้นครับก็มีการเผยแพร่ภาพถ่ายยุทโธปกรณ์ของทางรัสเซียที่ได้รับความเสียหาย นั่นก็คือระบบสำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มันมีชื่อว่าระบบ อาร์ สาม สาม ศูนย์ แซด เอช Sitel ซึ่งเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทางรัสเซียนำเข้ามาใช้งานในเขตพื้นที่ของคาคีฟ หากท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับ ระบบดังกล่าวนั้นถูกทำลายเสียหายครับ โดยภาพนี้นะครับถูกบันทึกได้จากเครื่องบินสอดแนมของทางฝั่งยูเครน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าระบบดังกล่าวครับมันมีสองส่วน ด้านหลังนะครับจะเป็นเหมือนกับตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันล้มอยู่ โดยเจ้าตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังครับมันทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณรบกวน โดยเจ้าระบบ Sitel อาร์ สาม สาม ศูนย์ แซด เอช ระบบนี้ครับถูกออกแบบมาสำหรับการตรวจจับอัตโนมัติ พร้อมกับค้นหาทิศทาง รวมถึงมีการวิเคราะห์สัญญาณ การปล่อยคลื่นความถี่ วิทยุในช่วงความถี่ที่ทำงาน โดยระบบดังกล่าวนะครับก็ถูกทำลายจากการโจมตีของทางฝั่งยูเครน นอกจากนี้ครับยังมีคลิปการปฏิบัติการโจมตีของทางฝั่งยูเครน ในเขตพื้นที่ของคาคีฟเพิ่มเติมออกมาโดยจุดนี้นะครับทางรัสเซียได้มีการยึดและก็มีการวางพวกระบบสำหรับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์อยู่ ทางยูเครนครับจึงเปิดฉากเข้าโจมตีทำลายยุทโธปกรณ์เหล่านี้เพื่อลดความได้เปรียบของทางฝั่งรัสเซียลง นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนำเสนอครับว่ามีปฏิบัติการโจมตีของทางฝั่งยูเครนเกิดขึ้นหลายจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการโจมตีอุปกรณ์สำหรับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของทางฝั่งรัสเซีย นอกจากนี้ครับยังมีข่าวออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาอีกข่าวหนึ่งก็มีการรายงานครับว่าทางยูเครนได้มีการใช้ปืนกลต่อต้านอากาศยานอย่าง Gepard ที่ได้รับมอบมาจากทางเยอรมนีสำหรับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในภูมิภาคคาคีฟโดยมีการแชร์ภาพถ่ายและก็วิดีโอมากมายครับลงในสื่อโซเชียลมีเดียว่ามีการใช้ระบบปืนกลต่อต้านอากาศยานของทางทหารยูเครนโดยตามข้อมูลเบื้องต้นที่ได้รับมาเนี่ยระบบปืนกลต่อต้านอากาศยานอย่าง Gepard รับหน้าที่ทำงานร่วมกันกับระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอย่าง โอซา เอ เค เอ็ม โดยทางเยอรมนีครับได้มีการส่งระบบ Gepard ให้กับทางฝั่งยูเครนโดยความสามารถของเจ้าระบบปืนกลต่อต้านอากาศยานครับสามารถโจมตีเป้าหมายระยะตั้งแต่หนึ่งร้อยเมตรไปจนถึงสี่กิโลเมตรใช้พลประจำรถเพียงแค่สามคนก็มีพลขับมีผู้บัญชาการแล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบการยิงโดยเจ้าระบบปืนกลต่อต้านอากาศยานอย่าง Gepard นะครับได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับปกป้องพื้นที่สำคัญจากการโจมตีของอากาศยานที่มีเพดานบินค่อนข้างต่ำอาทิเช่นพวกเฮลิคอปเตอร์หรือพวกเครื่องบินรบที่ใช้เพดานบินที่ต่ำที่อยู่ในระยะการยิงของเจ้า Gepard โดยตัวฐานรถของเจ้าระบบ Gepard ครับมันใช้ตัวฐานของรถถังหลักอย่าง Leopard หนึ่ง หรือบางคนเรียกว่า Leopard หนึ่ง โดยเจ้า Gepard นะครับติดตั้งปืนกลอย่าง Oerlikon เค ดี เอ ขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตรจำนวนสองกระบอกและก็มีเรดาร์สองตัวซึ่งสามารถค้นหาตำแหน่งด้วยระยะสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับทางเยอรมนีได้มีการส่งมอบปืนกลต่อต้านอากาศยานให้กับทางยูเครนเพิ่มเติมอีกหกคันพร้อมกับกระสุนอีก หกพัน นัดโดยระบบ Gepard ที่ทางเยอรมนีครับมอบให้กับทางยูเครนนั้นตามการรายงานส่วนใหญ่ถูกวางกำลังสำหรับป้องกันชายฝั่งมีเพียงบางส่วนครับที่ถูกส่งมาสำหรับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในคาคีฟโดยก่อนหน้านี้นะครับทางยูเครนได้รับมอบกระสุนสำหรับใช้กับระบบปืนกลต่อต้านอากาศยานอย่าง Gepard จำนวนถึง สี่หมื่นเก้าพัน นัดโดยระบบนี้ครับก็ยังถือว่าเป็นภัยคุกคามของอากาศยานหลายๆประเภทของทางฝั่งรัสเซียและมันยังถูกใช้งานร่วมกับระบบโอซาซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานทำให้เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ของทางฝั่งรัสเซียนั้นปฏิบัติภารกิจในเขตของคาคีฟยากขึ้นขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ